今天我们要继续学习第一课单韵母 R O E。
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนบทเรียนต่อจากคาบที่แล้วค่ะ คือ R O E นะคะ
好啦，今天我们来学一学 R O E 的生词。
วันนี้เราจะเรียนคำศัพท์ของ R O E ค่ะ
准备好了吗？
พร้อมหรือยังเอ่ย
好啦，首先来看第一个啊，还记得它怎么写吗？
จำได้ไหมคะว่าตัว R เขียนยังไง
你看，一、二，
จำได้หรือเปล่าเอ่ย
<laughs> 好啦，我们一起来读一下啊的四声。
สี่เสียงนะคะ ตัว R อ่านยังไงฟังเลยค่ะ
啊，啊，啊。啊，好，再读一遍。
อ่านตามเราซื้ออีกรอบนึงนะคะ
啊，啊，啊，啊。好啦，啊的生词是什么呢？啊的生词，好，跟老师一起读。阿姨，阿姨，阿姨是什么呢？
อ่ะคำว่าอาอีนะคะ ในภาษาไทยแปลว่าคุณป้าค่ะ
嗯，好啦，再跟老师读一遍。阿姨，
อ่านตามเราซื้อรอบนึงนะคะ
阿姨。好，我们继续来读啊，跟我一起读。
อ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
阿姨，阿姨，啊啊啊。再读一遍。
อ่านอีกครั้งนะคะ
阿姨，阿姨，啊啊啊。好，记住了吗？阿姨。
จำได้หรือยังเอ่ย อาอีแปลว่าอะไร อาอีแปลว่าคุณป้าค่ะ
好，接下来我们来学习 o o 的生词，还记得 o 怎么写吗？
จำได้ไหมเอ่ยว่าโอเขียนยังไง
很简单，画一个圆圈。
ง่ายมากๆเลย เราแค่วาดเป็นวงกลมค่ะ
好了，我们一起来读一下 o 的四声。
อ่านโอสี่เสียงเลยนะคะ
O O 哦，哦。好，再读一遍。
อ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
哦，哦，哦，哦。好啦，我们来看 o 的生词是什么呢？你们先看图片，
อ่าดูค่ะคำศัพท์ของโอตัวอะไรเอ่ย
它就是蜗牛。
วอหนิวแปลว่าหอยทากค่ะ
嗯，好啦，跟我一起读蜗牛，
อ่านตามเหล่าซื้อนะคะ
蜗牛。好，接下来我们一起来读
อ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
蜗牛，蜗牛，哦哦哦。好，再读一次，
อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
蜗牛，蜗牛，哦哦哦。记住了吗？
อ่านได้ อ่านนักเรียนจำได้หรือเปล่าเอ่ย
好啦，下一个我们来学习呃啊呃，
ตัวต่อไปนะคะเออ
记得吗？怎么写呃呢？你看，
จำได้ไหมคะว่าเขียนยังไง
一。
อ่าเขียนเหมือนตัว e ในภาษาอังกฤษเลยค่ะ
好啦，接下来我们一起来读呃的四声。
เดี๋ยวเรามาอ่านเออทั้งสี่เสียงกันนะคะ
呃，鹅，鹅，饿。再一遍，
อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
呃，鹅，鹅，饿。好啦，我们来看一下呃的生词，你们看图上，
คำศัพท์เออตัวอะไรเอ่ย
呃，
เห็นไหมคะ
是什么呢？啊，好啦，跟老师读，白鹅，
อ่านตามเราซื้อเลยค่ะ
白鹅，白鹅是什么呢？
ปายเออนะคะแปลว่าหงส์ค่ะเนื่องจากหงส์เนี่ยมีสีขาวเราก็เลยอ่านว่าปายเอ๋อ
嗯，白鹅。好啦，来跟我一起读，
อ่านตามเราซื้อเลยนะคะ
白鹅，白鹅，呃呃呃。再读一遍，
อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
白鹅，白鹅，呃呃呃。记住了吗？
จำได้หรือยังเอ่ย
好啦，我们来复习一遍。
เราจะทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ
好，第一个，阿姨，阿姨，阿姨，啊啊啊。
下面，
ตัวต่อไปนะคะ
蜗牛，蜗牛，蜗牛，哦哦哦。好，下一个，
ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ
白鹅，白鹅，白鹅，呃呃呃。好，很棒。
เก่งมากๆเลย
来看，接下来我们来做游戏。
เดี๋ยววันนี้นะคะ เหล่าชื่อมีเกมมาให้เราเล่นกันด้วยค่ะ
啊，是什么游戏呢？你看，在我们的蛋糕里面有啊、o、呃的四声。
ในรูปภาพขนมเค้กนี้มีตัวสระเดี่ยว R O E ผสมกับวรรณยุกต์ซ่อนอยู่ค่ะ
你们根据每一个不同的字母涂上不同的颜色。
นักเรียนดูนะคะ วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งเราจะให้ระบายสีส้ม วรรณยุกต์เสียงที่สองระบายสีแดง วรรณยุกต์เสียงที่สามระบายสีฟ้า วรรณยุกต์เสียงที่สี่ระบายสีเขียวค่ะ
请认真做哦。
ตั้งใจนะคะ
好啦，小朋友，不要忘记复习我们学过的啊、o、呃，还有四声。
อย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วมาส่งในคลิปต่อไปด้วยนะคะ
好啦，今天的课就到这里，谢谢。